วัดมาได้นะครับผม เจ็ดจุดศูนย์ห้า เนาะ uric acid ในค่าที่วัดเลือดมาเราจะได้เป็น หกจุดแปด เปรียบเทียบกับผลตรวจสุขภาพกันหน่อยดีกว่า ผลการตรวจเลือด blood test result ตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็น metal alloy เกรดพรีเมียมไม่ได้เอาผลตรวจเลือดเราไปเจาะแล้วเขาจะรู้ค่าออกมาแล้วมาบอกเราได้ไงใช่ไหมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มิโมที่จะมารีวิววันนี้นี่ผลตรวจสุขภาพเฮ้ยมัน gadget ตรงไหนไม่ใช่นะผมก็จะมาเปรียบเทียบหรือว่ามาทดลองให้ดูกันหน่อยกับ gadget ชิ้นล่าสุดของเรา
กับ Pure Health Life HR Nano หก
ก็จะเป็นรุ่นล่าสุดเวอร์ชันหก แล้วนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผลตรวจสุขภาพใช่ไหมก็นี่เราไปถึงโรงพยาบาลเจาะเลือดวัดความดัน ส่งผลฉี่ไปตรวจ โอ้โห เต็มไปหมด แต่ตัวนี้จะมาแทนได้หรือเปล่า เพราะไฮไลท์เขาเลยคือสามารถวัดองค์ประกอบของเลือดได้กรดยูริกไขมันดี ไขมันเลว แอล ดี แอล เอช ดี แอล รวมถึงไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ total cholesterol นั่นเอง แล้วก็อีก สอง ไฮไลท์หลักของตัวนี้เลยก็จะเป็นวัดน้ำตาลในเลือดกับวัดความดันโลหิตนั่นเอง ซึ่งผลตรวจสุขภาพของเราก็มีมาหมดเหมือนกัน ก่อนจะไปดูไฮไลท์ สาม ค่านี้ก็ตัว Smart Watch Basic ของเขาเนี่ยก็ทำได้เหมือน Smart Watch หมดเลยนะ อย่างแรกเลยง่ายสุดอัตราการเต้นหัวใจการนอนหลับ tracking calorie แล้วก็โหมดออกกำลังกายต่างๆ ซึ่งตัวนี้ก็มากกว่าร้อยโหมดเลย แล้วเราเอาไปใส่ตีเทนนิสเข้าฟิตเนสนี่สบายมากเลยนะ เห็นเป็นแบบ Smart Watch สายสุขภาพ ไม่หนาไม่หนักเลยรุ่นล่าสุดก็ตามชื่อเลยนาโนเหมือน Smart Watch ทั่วไป แยกไม่ออกเลยว่าเป็น Smart Watch สายสุขภาพ มาดูที่ตัวเรือนใกล้ๆกันหน่อยดีกว่า ด้านซ้าย สอง รูบิ๊กเบิ้มเลยเนี่ยก็จะเป็นลำโพงนั่นเอง ส่วนด้านขวามีรูตรงนี้ก็จะเป็นรูไมค์นั่นเอง เขาสามารถรับสายโทรเข้าโทรออกกดเบอร์จากใน Smart Watch โทรออกผ่านตัวเรือนได้ง่าย ๆเลยนะ แบบไม่ต้องจับสมาร์ทโฟนยังได้ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยจะเป็นหน้าจอ AMOLED สีสวยสดคมชัด ไปกลางแจ้งก็สู้แสงได้เลย ขนาดใหญ่ถึง สองจุดศูนย์สี่ นิ้ว ขอบโค้งมน จะ touch จะไถก็ลื่นๆ สะดวกเลย แล้วตะกี้พูดถึงรูเรื่องน้ำตัวนี้เขาก็มาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด สามารถใส่ลุยน้ำอาบน้ำว่ายน้ำเนี่ยได้หมดเลยนะ ก็ลงน้ำลึกได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนาน สามสิบ นาทีเลย ด้านขวาก็เม็ดมะยมกดเพื่อเข้าสู่ฟังก์ชันแบบรวดเร็วหรือว่ากลับเข้าเมนู home แล้วก็สังเกตดีๆเขาก็จะติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยไม่ต้องไปหาติดเพิ่มนะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่แพ็คเซนเซอร์มาให้แน่นๆเลยไม่ว่าจะเป็นกรอบด้านนอกอันใหญ่ๆวงแหวนสีเงินตรงกลาง
Okay.
แล้วก็จะมีเซนเซอร์บนล่างซ้ายขวาอีก สี่ อัน รวมถึงตรงกลางขีดเล็ก ๆ อีก สี่ อันโหจะโหดไปไหนแล้วก็ด้านล่าง สอง อัน อันนี้ไม่ใช่เซนเซอร์นะ จะเป็นขั้วแม่เหล็กเอาไว้ชาร์จจุบๆได้ง่ายๆเลย ตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็น metal alloy เกรดพรีเมียมคือลุยใส่ออกกำลังกายได้ ไม่ต้องกลัวเป็นรอยไม่ต้องทะนุถนอมเลยนะ แล้วก็สายยางเนี่ยจะเป็นซิลิโคนแบบ food grade เลยใส่นอนได้ไม่คันใครที่อยากจะเปลี่ยนก็ได้นะรองรับขนาดตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบมิลลิเมตรก็เป็นหมุดทั่วไปแหละ ความจุแบตอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ มิลลิแอมใช้ต่อเนื่องได้ เจ็ด วัน หรือว่า standby แบบไม่ได้เปิดวัดอะไรเนี่ย สามสิบ วัน แต่เราใช้จริงก็ประมาณ ห้า วันนะ วันละประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ คืออาจจะดูเยอะใช่ไหมเพราะเราเนี่ยเปิดให้มัน auto วัดค่าต่างๆ แล้วมันวัดโคตรถี่เลยเปิด auto เนี่ยมันวัดทุก สิบ นาทีเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเดือนนึงชาร์จ สอง ครั้งก็ให้มันเป็นแบบ manual หรือว่าเรากดวัดเองอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกัน โอเคอันนี้จะเป็นตัวเรือนแล้วก็ฟังก์ชันนี้ก็สามารถทำได้นะที่จริงมีเพียบเลยค้นหามือถือใช้เป็นชัตเตอร์ถ่ายรูป ฝึกหายใจเข้าออก ตั้งเวลาจับเวลาดูประจำเดือน หรือว่าใช้เป็นไฟฉายก็ยังได้ แต่มาดูไฮไลท์จริงๆของเจ้าตัวนี้เปรียบเทียบกับผลตรวจสุขภาพกันหน่อยดีกว่า ผลการตรวจเลือด blood test result ค่าที่เขามีเนี่ยก็จะเป็นตัวไขมันร้ายชนิดไตรกลีเซอไรด์ที่ตัวนี้สามารถตรวจได้นะ ส่วนตัวบนเนี่ยจะไม่มีก็เดี๋ยวมาไล่ดูให้เพื่อนๆกันหน่อยดีกว่า จะเป็นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดนะอ่าเพื่อนๆก็สามารถดูได้เลย ซึ่งเราก็จะอยู่ในช่วงหมดเลยนะครับผม แล้วก็ผลเป็นปกติ normal blood cell อย่างแรกเลยที่ตัวนี้สามารถวัดได้ก็จะเป็น blood glucose นั่นเอง หรือว่าตัวนี้ สามจุดสอง เบาหวาน fasting blood sugar ก็คือค่าที่ไปเจาะเลือดมาได้เนี่ยจะเป็น แปดสิบเจ็ด มิลลิกรัม ดี แอล ส่วนที่ตัวนาฬิกาวัดได้เนี่ยก็จะเป็นหน่วย mmol.l นั่นเอง คือก็เอารูปเนี่ยส่งค่าไปให้ ChatGPT แปลงมาเป็นหน่วยนี้ได้ง่ายๆเหมือนกัน ผลที่ออกมาเนี่ยก็เออตรงนะบวกลบเนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการแปลงก็ง่ายๆเลยตัวนี้เอาไปคูณ สิบแปด ก็จะเป็นหน่วย mg ขีด ดี แอล
การแปลงหน่วยของแต่ละค่าเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะ ที่จริงเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนเป็นหน่วย mg ขีด ดี แอล ก่อนได้เลยจากในแอปนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้วิธีการก็นี่เลย ตามของแต่ละสารตัวคุณก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเอง
คือจะให้ค่านี้แม่นยำหรือตรงเนี่ยก็เหมือนกับเราไปตรวจสุขภาพประจำปีแหละต้องอดอาหารก่อน แปด ชั่วโมงก่อนนอนเนาะแล้วก็ตื่นมาไปตรวจสุขภาพเลย โอเค มาต่อกันที่ไขมันร้ายในเลือดชนิดไตรกลีเซอไรด์กันหน่อย เอาจริงคือถ้าเกิดว่าเราเอาตรวจต่อกันเลยโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลสองเอาผลตรวจเลือดไปเจาะเนี่ยมันก็ค่ามีคลาดเคลื่อนอยู่แล้วแหละ มันจะไม่ได้เป๊ะๆแบบหนึ่งร้อยแปดอีกอันนึงก็หนึ่งร้อยแปดไม่ขนาดนั้นนะโอเค มาดูกันหน่อยเนี่ยก็จะมาทางตัวกรด uric acid total cholesterol ไตรกลีเซอไรด์ high density lipoprotein แล้วก็ low density lipoprotein ก็อย่างแรกเลยนะครับผมไตรกลีเซอไรด์ตัวนี้ก็มีมาเหมือนกัน ก็คือเอาไปเหมือนเดิมเอาไปใส่ ChatGPT ให้มันแปลงเป็นหน่วยเดียวกัน คือค่าที่วัดมาได้จากการเจาะเลือดเนี่ยอยู่ในช่วงหมดเลยนะ จะมีแค่ตัว แอล ดี แอล cholesterol จากใบผลตรวจเลือดก่อนที่เกินมาในช่วงนิดเดียวก็แทบจะไม่เกินเนี่ยคุณหมอก็แนะนำให้ออกกำลังกายเพิ่มเติมแล้วก็ลดพวกอาหารทะเลปลาหมึกอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเราก็ไม่ได้กินอยู่แล้วแหละแต่เรากินฟาสต์ฟู้ดบ่อยอาจจะต้องเพลาๆพวกนั้นนิดนึงนะครับผมอ่ะมาดูผลตรวจจาก Smart Watch กันบ้างดีกว่า คือสรุปให้เลยแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปดูได้ส่งรูปมาแล้ว ก็อยู่ในช่วงหมดเลยเนาะแต่จะมีแค่ตัว แอล ดี แอล ตรงนี้ที่ค่าผลตรวจเลือดเกินเนี่ยส่วนตัว Smart Watch ที่วัดมาได้เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงแล้วก็เป็นกลางๆนั่นเองโอเคก็แน่นอนมันไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เอาผลตรวจเลือดเราไปเจาะแล้วเขาจะรู้ค่าออกมาแล้วมาบอกเราได้ไงใช่ไหมคือเขาเนี่ยก็ใช้เซ็นเซอร์ฉายไปยังผิวหนัง แล้วก็ส่องไปยังเม็ดเลือดที่วิ่งผ่านร่างกายของเรานั่นเอง แต่ก็เป็นไกด์หรือว่าเป็นตัวชี้วัดให้เราได้ดีมากเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่จริงจังด้านสุขภาพอยากจะ track เนี่ยก็คือแนะนำให้ไปเจาะเลือดแบบเรามาก่อนนี่เราก็ได้ผลมาแล้ว เสร็จแล้วในแอปเนี่ยตัว Smart Watch เนี่ยเขาเชื่อมต่อผ่านแอป Headband เนาะอ่ะนี่ก็ได้ผลมาแล้ว เดี๋ยวเข้ามาดูกันหน่อยดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็น blood component นั่นเอง ถ้าเกิดว่าอยากจะวัดค่าก็กดได้ทั้งจากสมาร์ทวอทช์หรือว่านี่กดให้เขาวัดจากสมาร์ทโฟนก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะก็ได้ค่ามาเหมือนตามที่ไปเจาะเลือดมาเลย
Okay.
โอเค แต่ถ้าเกิดว่าค่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในช่วงเหมือนกับที่เราเจาะเลือดมาแล้วเราอยากจะ tracking ใช้สมาร์ทวอทช์เป็นตัวช่วยใครอยากจะไปเจาะเลือดทุกวันใช่ไหมโอเค ก็มาด้านขวาตรงนี้เลย แล้วก็กด yes นั่นเองก็คือเรารู้ค่าของเราอยู่แล้วที่เราไปเจาะเลือดมาเนาะเราก็ใส่ไปได้เลย ก็เรียบร้อยเนี่ยแปลงค่าในกระดาษให้เอาไปใส่ในแอปเนาะกด uric acid เลย ก็จากตัวในกระดาษเนี่ยเราจะได้ หกจุดแปด เนาะแปลงมาเป็น สี่ร้อยสี่ ส่วนค่าสุดท้ายแค่คนละหน่วยกด save แค่นี้เองค่าของเราเนี่ยเขาจะใส่อัลกอริทึมของเขาคำนวณน้ำหนักส่วนสูงก็แน่นอนลำแสงจากตัวสมาร์ทวอทช์ที่ฉายไปยังผิวหนังของเรา เสร็จแล้วก็วัดอีกรอบค่ามันก็จะใกล้เคียงกับที่ผลตรวจสุขภาพแล้วนะ คือแน่นอนมันก็ใกล้เคียงอยู่แล้วแหละ ก็มันอ้างอิงหรือว่าเอาค่าจากที่ผลเลือดเราเนี่ยไปตรวจจากห้องแลบนั่นเอง โอเค ก็ได้มาเรียบร้อยสรุปกันหน่อยดีกว่า ซึ่งตอนแรกเนี่ยค่าของเราก็บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วงหมดเลยนะ ยกเว้นตัว แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลไม่ดีชนิดร้ายที่อุดตันไขมันในเลือดนั่นเอง วัดอีกที <laughs> มันไม่อวยเราแล้ว อันนี้ก็ได้เป็น uric acid total cholesterol ไตรกลีเซอไรด์ เอช ดี แอล แอล ดี แอล มาใช่ไหมเราก็นี่เลยใส่ผลเจาะเลือดเรา คือมันต่างวันแล้วมันก็ต่างเวลา มันค่าไม่ตรงกันอยู่แล้วแหละ แต่โอเคจากคนเดียวกันมันก็ต้องใกล้เคียงกันหน่อยแหละ อ่ะมาดูค่าแรกเลยกันหน่อยดีกว่า อันนี้มันผ่านมา สองสามวันแล้วแหละ อ่ะเราก็ไม่ได้อดน้ำอดข้าวด้วย ตอนนี้ตะกี้วัดมาได้นะครับผม เจ็ดจุดศูนย์ห้า เนาะ uric acid ในค่าที่วัดเลือดมาเราจะได้เป็น หกจุดแปดใกล้เคียงนะบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้เลย total cholesterol นะครับ อันนี้ก็ได้ สองร้อยสิบสี่ โอเค บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหา ไตรกลีเซอไรด์นะครับผม ตัวนี้ในใบจะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เนาะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็ยังอยู่ในช่วงเนาะ ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช้ tracking ตัวเองเนี่ยได้เลย เอช ดี แอล นะครับผม ตัวไขมันชนิดดี ป้องกันเส้นเลือดอุดตันนะครับผม วัดมาได้ ห้าสิบสอง เนาะ ในกระดาษตัวนี้ได้ ห้าสิบสอง โอ้ย เท่ากัน เอาเรื่องตัวนี้เป๊ะเลยนะครับผมค่าปกติอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า นั่นเอง แล้วก็ค่าสุดท้ายที่ตอนแรกเนี่ยเราอยู่ในช่วงแต่ไปเจาะเลือดจริงๆมาเนี่ยได้เป็น หนึ่งร้อยสิบแปด เกินมานิดหน่อย คือเราว่าเราเจาะอีกวันนึงเนี่ยก็อยู่ในช่วงเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ก็ได้มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ก็ตรงกับค่าในกระดาษและ อันนี้เราก็ออกกำลังกายเราก็ดูแลสุขภาพเนี่ยโอเค เราดูในสมาร์ทวอทช์ว่ามันปกติแล้วเราก็ไปเจาะเลือดไปวัดอีกรอบหนึ่งก็ได้ ตัวนี้เขาสามารถวัดความดันได้ ซึ่งเอาจริงตอนที่เราไปวัดเนี่ยมันจะมีตัวดิจิตอลใช่ไหมวัดได้เกินเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กับ แปดสิบ เฮ้ยพอคุณหมอไปตรวจอีกรอบใช้เป็นแบบ manual โอ้โหโคตรคลาสสิกเลย ผลก็ได้มาโอเคอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ ซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากตัวที่ใช้นาฬิกาวัดมากเท่าไหร่ว่าตัวค่าที่หมอวัดกับตัวนาฬิกาเนี่ยเออสูสีกันแล้วนะ
โอเค แล้วนี่ก็เป็น Smart Watch รุ่นใหม่ล่าสุด Pure Health Life เอช อาร์ Nano หก
ตัวช่วยเรื่องสุขภาพใช้ tracking ใครที่ไหนๆก็ตรวจสุขภาพประจำปี และเอาตัวนี้ไปช่วย track ใส่ค่าต่างๆ รวมกับอัลกอริทึมของตัวนาฬิกานี่ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้ง่ายๆเลยนะ ไปเจาะประจำปีทีหมอ ก็บอกมาที่ไหนเกินไม่เกินต้องทำอะไรบ้างแล้วโอเคเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปอีกปีหนึ่งเราก็จะไม่รู้เลยนะปีหน้าเนี่ยไปเจาะมาอีกทีก็เหมือนเดิม หรือว่าแย่ลงด้วยซ้ำซึ่งตัวนี้ก็ช่วย tracking แล้วเวลาปีหน้าไปเจาะมาเนี่ยอ้าวทุกอย่างก็อยู่ในช่วงหมดแล้วนี่นาก็ทั้งปีเราก็มอนิเตอร์แล้วก็ดูค่าให้มันแบบตบเข้าไปใน range คนทั่วไป แล้วก็ในส่วนของ Smart Watch ก็มาด้วยกัน สอง สีมันจะเป็นสีดำตัวนี้กับสีขาว Gold ตัวนั้นสวยมากๆ ราคาก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองไม่ถึง สามพัน เลย โอเค ในส่วนของข้อมูลแล้วก็ลิงก์สินค้าเนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย